ครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงกินอย่างสมเกียรตินะครับวันนี้ Color of Life นะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ห้องอาหารเลอนคราโรงแรมแอคพินนครเราพูดถึงโรงแรมแอคพินนครกันบ่อยมากในรายการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสติสวัสดิมลจะสนิทกับคุณสุนทรีเจ้าของโรงแรมแล้วก็ได้มากินอาหารที่นี่แล้วก็ได้ให้ตาเปิดพิสดารเอาไว้วันนี้อยากให้คุณผู้ฟังได้เห็นหน้าตาจริงๆของอาหารที่โรงแรมแอคพินนครโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเมืองอร่อยสะอาดแล้วก็ไม่แพงนะครับผมเริ่มต้นให้คุณผู้ฟังได้เห็นนะครับอันนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูจานเดียวเป็นข้าวซอยข้าวซอยที่นี่นะครับจะมีทั้งข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่ที่วันนี้เห็นเป็นข้าวซอยไก่นะครับ ข้าวซอยไก่แล้วก็นี่อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวนะครับน้ำเงี้ยวที่ทานกับขนมจีนอันนี้เราสั่งมาเป็นเราจัดมาเป็นชุดเพราะมากันหลายคนแต่ถ้ามาคนเดียวก็สั่งถ้วยเดียวได้ก็จะออกมาเป็นถ้วยแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ลาบคั่วหรือลาบเมืองนะฮะอันนี้คั่วคือสุกถ้าบางคนไม่ทานสุกเนี่ยก็จะทานเป็นลาบดิบซึ่งเราทานสุกนะครับที่ร้านเราก็จะขายสุก อันนี้จะเป็นจอผักกาดหรือเขาเรียกว่าแกงผักกาดเมืองนะครับเป็นผักกวางตุ้งต้มกับหมูสามชั้นกระดูกหมูแล้วก็ปรุงรสอร่อยมากที่นี่ อันนี้ขาดไม่ได้เลยสูตรพิเศษของเขาคือแกงฮังเลสูตรเฉพาะที่แอคพิงนครเท่านั้นนะครับมาถึงอันนี้ครับออเดิร์ฟเมือง ผสมผสานไปด้วยหมูยอแหนม ไส้อั่วนะครับแคบหมูน้ำพริกหนุ่มสารพัดผักอันนี้จะเป็นออเดิร์ฟเมืองนะฮะแล้วก็ตามมาที่นี่เลยครับจิ้นหมูทอดพื้นห้องอย่างนี้นะคนเหนือจริงๆก็คือหมูทอดนั่นเองนะครับหมูสามชั้นทอดนะครับไปนี่คือตำขนุนหรือภาษาเหนือพื้นห้องว่าตำบักหนุนนะฮะแล้วก็มายำครับนี่ยำถั่วแปกหรือว่าภาษาเหนือว่ายำถั่ว
ยำบะแป
ยำบักแปกยำบักแปกมันมีเสียงมากระซิบมานะ ผักเชียงดาครับซึ่งผักเชียงดาเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยทางภาคเหนือซึ่งช่วยเรื่องหลายอย่างมากที่นี่เอามาผัดกับไข่นะครับแล้วข้าวเหนียวที่เห็นอยู่นั้นไม่ใช่ขนมนะข้าวเหนียวครับห่อใบตองสวยงามมากเลยทีเดียว มาปิดท้ายตรงนี้เลยอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่พี่สุนทรีนะครับเจ้าของโรงแรมอยากให้ผมได้ชิมและกินอย่างสมเกียรติคือแกงเขียวหวานเนื้อลายนะครับเป็นเมนูใหม่ที่เนี่ยต้องบอกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเดี๋ยวจะกินให้ดูดีกว่าเพราะกินอย่างสมเกียรติเริ่มจากนี่ก่อนเลย อันนี้ต้องเอาออกมานี่ ข้าวซอยนะ ข้าวซอยไม่ใช่ข้าวซอยห่อแบบบุญชูนะฮะนี่ข้าวซอยอร่อย นี่อย่างนี้นะฮะใส่เข้าไปใครกินเผ็ดก็ใส่พริกนะครับผมขออนุญาตยังไม่ใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็บีบบักนาวลงไปนะครับ นี่แล้วก็คน โอ้ย ให้ครบเครื่อง หายไปไหนผักกาดดอง ครับ แล้วก็ มานี่เลยครับ น้ำเงี้ยวเราก็ใช้เส้นขนมจีนนี่นะครับนี่มานี่เลย อันนี้คือน้ำเงี้ยวนะ กระดูกหมู เลือด นี่มานะอันนี้ก็มะนาวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบีบมะนาวสักหน่อยนึงแล้วใส่กับอันนี้ผักแล้วแต่เลือกที่ชอบนะครับ ใส่ได้หมดนี่ชิมให้ก่อนให้คุณ ผู้ฟังนะครับได้ชมนะได้ชมความอร่อยนะครับหลังจากที่ฟัง Color of Life ที่เราเล่าให้ฟังว่าร้านเลอนคราหรือว่าแอคพินนครนะครับทั้งสองสาขาเลยเนี่ยอาหารอร่อยมาก ไปต่อดีกว่านี่ ลาบเมือง นี่ ลาบเมือง จอผักกาด อันนี้เรียกจอผักกาดนะฮะหรือต้มผักกาดเมืองเนี่ยนะฮะ นี่ ใส่ในจานเดียวกันเลยเดี๋ยวขนมจีนกินต่อ
อาหารเหนืออย่างที่เราออกประจำเลยก็จะมีไส้อั่วแคบหมูนะครับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องเนี่ยครับแล้วก็มีขนมเป็นอาหารเช้าครับผม
เป็นอาหารเช้าเหรอฮะ กี่โมงกี่โมงฮะ
7 โมงถึง10 โมงครึ่งนะครับผม
ไปถึงเช้าเนี่ยมีขนมปังมีอะไรต่อมีอะไรไข่ดงไข่ดาวมีหมด
ใช่ครับ
ข้าวต้มมีแล้วเพิ่มอาหารเหนือเข้าไป
มีครับ ใช่ครับ
7 โมงเช้าถึง10 โมง
10 โมงครึ่งครับผม
10 โมงครึ่ง
ใช่ครับ
โอ้กินมื้อเที่ยงไปได้เลยนะนั่นน่ะ
ใช่ครับผม
แล้วมีขนมผลไม้ครบหมด
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังนะที่ชม Facebook ของเราอยู่ตอนนี้นะครับของ FM99 Active Radio คลื่นแข็งแรงนะครับวันนี้กินอย่างสมเกียรตินะครับเราได้กินอย่างอร่อยให้กับคุณผู้ฟังได้ชมแล้วนะว่าเมนูที่เราเล่าในรายการกับพี่สันติ สเวตวิมลเนี่ยที่แม่ช้อยนางรำให้ตาเปิบเนี่ยมีอะไรกันบ้างที่นี่มีอาหารเหนือกว่า50 ชนิดแล้วก็มีอาหารภาคกลางอย่างที่บอกอันนี้เมนูนี้เป็น เมนูใหม่นะฮะอะไรฮะแกงอะไรนะฮะ
อ่าแกงเผ็ดเนื้อครับผม
แกงเผ็ดเนื้อน่องลายซึ่งคุณสุนทรีนำเสนอนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดอาหารเหนือนะที่นี่มีอาหารภาคกลางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเกอร์มากนะครับใครที่จะมาพักโรงแรมที่นี่สวยมากแล้วก็ใครที่อยากจะไปกินอาหารอร่อยๆแบบนี้ไม่พักก็มากินได้
ใช่ครับ
11 โมงถึง 5 ทุ่ม
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเกอร์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ไปนะครับ